มีคุณแม่เต้นอยู่ด้านหลังนะคะสวยมากเลยนะคะคุณแม่ก็สวย สวยงามมากค่ะลูกสาว โอ้โห น้องกรอยู่ไหนจ้าน้องกรจ๋าร่วมขบวนเลยนะจ๊ะลูก อ่ะสู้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  รัตนบุรีอยู่ไหนส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว เร็ว อ้าวอ้าว สวยงามชนะเลิศค่ะ เซ็กซี่ที่สุด ในประเทศไทยต้องยกให้เธอกระเทยสุรินทร์จ้า โอ้โหดูลีลาสาวชุดดำนะคะสุดยอดเลย โอ้ที่ประเทศลาวต้องอายเธอจ้า โอ้โห ดูนางงามคนแรกนะคะ ชุดขาวชุดดำนะคะแขนขาวเซ็กซี่มากแต่งตัวเหมาะกับเทศกาลวันปล่อยผีมากเลยนะคะเมื่อคืนนี้เป็นวันฮาโลวีนนะคะวันนี้เธอก็ยังไม่ได้ล้างหน้าค่ะ สวยงามมากค่ะลูก หน้าของเธอนี่ไม่ได้แต่งเลยนะจ๊ะเป็นธรรมชาติคิ้วก็ไม่ได้เขียนตาก็ไม่ได้ใส่คอนแทคหน้าเธอก็ขาวอ่องต่องอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลย โอ้โห
หน้าเธอช่างน่ากลัวมาก
จัดดูสาวสวยคนที่ใส่เสื้อขาวนะคะโชว์ไหล่นะคะใส่โบกระต่ายน้อยน่ารักคิกขุมาก สูงร้อยแปดสิบหน้าอกสามสิบหกเอวยี่สิบสี่ตูดสามสิบแปด ค่ะ ค่ะอาหารที่เธอชอบกินที่สุด ป่นที่ผมนะคะ งานอดิเรกที่เธอชอบทำ เกี่ยวหญ้าให้วัวนะคะ สาวน้อยเซ็กซี่ที่สุดประจำทีมงานเสื้อสีชมพูจ้า โอ้โห ขวัญใจมหาชนขวัญใจหนุ่มสุรินทร์สาวเสื้อลายสีน้ำตาลกับโบกระต่ายสีชมพูนะจ๊ะ อันนี้คุณแม่รังแกลูกจ้ะ คุณแม่รังแกลูกนะคะ คุณแม่คุณลูกอย่าทำร้ายคุณแม่นะจ๊ะ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งกระเทยสีกัน ภาพจบของเธอสวยงามมากเสือนี้คือสิบเดซักดอกคือสิเอาถิ่มเลยก็ได้ผู้นี้เนาะ